ตัว Captiva ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยนะครับก็เป็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับก็ที่ตัวที่ลดราคาเยอะนะฮะโมเดลของ Captiva เนี่ยมันมี สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็น ห้า ที่นั่งไอตัวนี้ยางอะไหล่จะอยู่ด้านในกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวปัญหาคือตัว เจ็ด ที่นั่งนะฮะก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยเรามีติดตั้งกับตัว หนึ่งจุดห้า ที่เป็นถังโดนัทด้านในไว้เยอะมากๆแล้วนะครับในระหว่างเนี่ยมีลูกค้าจองเข้ามาเยอะมากแต่สิ่งที่เรากำลังหาและเรากำลังทำก็คือตัวที่มันเป็นถังยางอะไหล่ที่อยู่ด้านล่างคือ เจ็ด ที่นั่ง ตัวนี้นะครับมันมีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าไม่มีถังโดนัทตัวไหนผ่านกฎหมายเลยแม้แต่นิดเดียวระยะห่างกันจนท้ายจำเป็นต้องเกิน ยี่สิบ เซน ตัวเก่าที่เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับเมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นท่อคู่มันต้องใช้ถังโดนัทไซส์พิเศษดังนั้นนะครับทางหงทองแก๊สจะไม่ติดตัวที่ไม่ผ่านกฎหมายเราเลยช่วยดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับด้วยการเอาเรื่องของความปลอดภัยของลูกค้าเป็นตัวแรกสิ่งที่ทำก็คือเราจะใช้ถังแคปซูลนะครับไซส์ ห้าสิบแปด ลิตรในการติดตั้งนะครับซึ่งมันมีระยะ กว้างในระดับหนึ่งแต่มันจะไปชนกับท่อเงื่อนไขของตัวที่ติดตั้งตัว เจ็ดสิบ ตัว เจ็ด ที่นั่งเนี่ยนะครับ ก็คือต้องทำท่อใหม่ทั้งเส้นนะแล้วก็ทำถังแคปซูลนะครับแต่ถังแคปซูลสไตล์ที่หงทองทำเนี่ยจะไม่ได้ทำแบบเหลี่ยมดังนั้นมันจะมีการโค้งนะครับเราดัดแบบโค้งเวลามันมองด้านหลังรถเนี่ยมันจะดูค่อนข้างสะดวกมันจะดูสบายตาแล้วก็จากระยะเนี่ยถอยหลังมาถึงตั้งห้าเมตรเนี่ยนะครับยังเห็นขอบถังนิดเดียวแต่ถ้าเกิดพี่เลยถอยมาประมาณแปดเมตรปุ๊บกลายเป็นตัวโค้งถังเนี่ยมันจะกลืนไปกับเหล็กสีดำที่เป็นของรถนะส่วนท่อเนี่ยเราสร้างใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับเข้าไปไว้กับหน้าแปลนเดิมดังนั้นในการติดตั้ง Captiva ที่เป็นถัง วางใต้ท้องเนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมสองตัวก็คือเป็นถังใต้ล่างใต้ท้องซึ่งมันจะทำให้วิ่งได้เยอะด้วยซึ่งจากการคำนวณน่าจะตกอยู่ระดับ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ โลเลยนะครับแล้วก็ไอตัวท่อไอเสียที่เราสร้างใหม่เนี่ยเราใช้ท่อคอสองนิ้วเท่าเดิมเหมือนกับรถนะครับแล้วเราก็เว้าหลบท่อและตรงจุดที่มันเป็นท่อไอเสียที่ระยะห่างกับถังเนี่ยมันจะไม่เกินสิบเซนดังนั้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเพิ่มก็คือเรามีเหล็กปิดด้านข้างด้วยมันก็จะกันความร้อนตามกฎหมายอันนี้จะถูกต้องส่วนถังที่เป็นห้าที่นั่งอันนั้นก็คือติดเป็นโดนัทห้าสิบกว่าลิตรได้อันนั้นไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยดังนั้นการติดตั้งถังที่เป็นเจ็ดที่นั่งจะมีราคาสูงกว่าส่วนราคาที่จะเพิ่มมานะครับก็คือถังด้านล่างใต้ท้องห้าสิบแปดลิตรนะครับมีตัวแผ่นเหล็กปิดนะครับก็ราคาตัวนี้อยู่ที่ หกพัน บาทส่วนตัวท่อไอเสียที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ไอตัวของ Captiva ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะติดตั้ง ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของถังส่วนเรื่องชุดแก๊สเนี่ยมันก็จะมีหลายรุ่นมีแค่กังวลเรื่องเดียวคือเรื่องของระบบการที่จะต้องไปเชื่อมในระบบ โอ บี ดี ของรถตัวเนี้ย มีความซับซ้อนอยู่นะครับแต่เราเราเข้าใจกลยุทธ์และวิธีในการทำของมัน ดังนั้นอุปกรณ์ในการติดตั้งด้านหน้าไม่มีประเด็นอะไรใช้ชุดตามที่เราวางไว้ให้ได้เลยส่วนเรื่องถังก็จะเป็นด้วยสองแบบทั้งห้าที่นั่งและเจ็ดที่นั่งแบบที่เราบอกครับ ส่วนตัวนี้นะครับคือ Prins นะครับเขาเรียกว่า เอ เอฟ ซี Compact Pro โฟร์ ดี ในตัวนี้ฮะจะถูกใช้ในหลายรุ่นของ Prins นี่คือกล่อง อี ซี ยู นะครับที่ถูกพัฒนามาจาก วี เอส ไอ สอง แต่ทำรุ่นย่อยย่อลง เหตุผลที่เขาทำอย่างนี้ได้นะครับ แต่ก่อนราคากล่อง Prins ที่เป็น วี เอส ไอ สอง เนี่ยราคาจะสูงมาก แต่ที่เขาทำตรงนี้ได้เนื่องจากบริษัท Westport เนี่ยซื้อบริษัททั้ง สี่ บริษัทเข้ามารวมกันก็คือมี Prins นะครับมี OMVL แล้วก็มี Vortex แล้วก็มี Emer ดังนั้นนะครับรูปแบบแพลตฟอร์มของกล่องเนี่ยมันเลย ใช้วัสดุแบบเดียวกัน ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวของ OMVL แต่ซอฟต์แวร์ข้างในเป็นของ Prins ข้อเด่นมันก็คือมันสามารถใช้ซอฟต์แวร์เดียวกับ Prins ตัว วี เอส ไอ สอง เลยนะก็ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ใหญ่เลย แต่ด้วยรูปแบบปลั๊กหรือรูปแบบกล่องเนี่ยก็จะทำให้มันมาอยู่ในชุดที่ราคาย่อมเยาขึ้น แต่ซอฟต์แวร์ฟังก์ชันตัวนี้ต่อระบบ โอ บี ดี ได้นะครับ track ปัญหาที่เกิดบนรถลูกค้าขึ้นในระบบคลาวด์ได้ทำฟังก์ชันได้ทุกฟังก์ชันเท่ากับฟังก์ชันเต็ม และจะถูกใช้ใน Technomax นะครับ แล้วก็จะถูกใช้ในระบบของ Silverline Technomax กับ Silverline จะต่างกันที่อุปกรณ์ตัวอื่น แต่ตัวกล่อง control ที่เป็น อี ซี ยู ใช้ตัวเดียวกันครับ ซึ่งในระบบของ Prins เนี่ยนะครับจะมีของ Serial Number ครับที่เป็นโค้ดของใครของมันทุกชิ้นอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาที่กล่องพวกนี้ถูกติดตั้งมาอยู่ในรถลูกค้าเนี่ยครับก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันถูกระบุว่ามันเป็นของใคร ดังนั้นเวลาที่มันอยู่ในสายจูนของ Prins เนี่ยที่อยู่ในอู่แต่ละอู่เนี่ยจะมีเลข Serial Number ต่างกัน ดังนั้นเวลาที่ลูกค้าเข้าไปที่ในระบบสายจูนที่ไหน หรือร้านแก๊สที่ไหนเนี่ยระบบมันจะถูกส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์ว่ามันถูกเก็บข้อมูลกี่ครั้ง แล้วระบบทำอะไรได้กี่ครั้ง ตัวนี้สิ่งที่เก่งขึ้นเพิ่มก็คือมันสามารถนับอัตราการจุดระเบิดที่ไม่สมบูรณ์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถกดเข้าไปดูประวัติย้อนหลัง คือมันเก็บบันทึกข้อมูลไว้ที่กล่องตัวเอง แล้วก็เวลาที่เข้าไปที่อู่นะครับ อู่สามารถดูได้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร นี่คือนี่คือจุดที่แก้จุดเปลี่ยน แล้วก็จุดที่แก้ปัญหาของคนใช้แก๊สก็คือ เวลามีปัญหามันมองไม่รู้ครับ แต่เวลาเข้ามาที่ร้านแล้วมันหาย ไอ้อย่างเงี้ยต่อไปนี้ไม่ไม่เป็นไร เพราะว่าในกล่องปริ้นจะสามารถเก็บข้อมูลไว้ในกล่องตัวเอง พอเข้ามาที่ร้านแก๊ส ไม่ว่าเมื่อวานเมื่อลืนเมื่อสามวันที่แล้ว มันจะบอกเลยว่าปัญหาที่เกิดเกิดที่รอบเท่าไหร่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ที่เวลาเงื่อนไขอะไร และในตอนที่เกิดมีปัจจัยอะไรบ้างหลายตัวเลยครับ ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเห็นสีฟ้าอาจจะเรียกมันว่าราง OMVL จริงๆมันคือ OMVL เล็ก Fast นะครับ อาร์ อี จี เล็กแล้วก็ Fast นะตัวนี้ในสเปคที่เมืองนอกในการเทียบเนี่ยครับระยะเปิดปิดถือว่าเร็วในระดับต้นๆ แต่ตอนนี้ครับบริษัท Westport ได้ซื้อแบรนด์ของ OMVL เอาไว้เข้าไปในระบบ ดังนั้นรางตรงนี้จะถูกเปลี่ยนมาเป็น Westport นะครับ แล้วก็ทาง Prins เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทลูกเดียวกันกับ Westport ด้วย Prins ก็เลยเริ่มเอาหัวฉีดประเภทนี้เข้ามาใส่ในชุดเล็ก ซึ่งแต่ก่อน Prins เนี่ยจะเป็นเกรดสูงมาก ราคาติดตั้งกันในระดับ ห้าหมื่น กว่า หกหมื่น กันทั้งนั้น แต่ตอนนี้ Prins ก็เลยสร้างกล่อง อี ซี ยู บางรุ่นเข้ามา แล้วก็อนุญาตให้ใช้รางแบบนี้ได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ อะไรที่ Prins อนุญาตให้ใช้แปลว่าเขาต้องคัดคุณภาพมาแล้ว รางที่มันเป็นรางทั่วไปพวกนั้นจะใช้ในระบบซอฟต์แวร์ Prins ไม่ได้เลย และถ้าเกิดใช้รางนี้ได้นะครับ จะถูกใช้ได้ในกล่องที่เป็นประเภทพวก Technomax นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกล่องที่เป็นวินัยสองได้บางรุ่น นะครับ ตัวเนี้ย เป็นรางที่ดี แล้วข้อที่ดีก็คือมันมี nozzle ให้เปลี่ยนนะครับ พอมันมี nozzle ให้เปลี่ยน แต่ nozzle เนี่ยมันไม่อนุญาตให้เจาะ เจาะรูได้ไหมเจาะได้นะครับ แต่ที่หงทองหรือทั่วๆไปทำที่เราทำในชุดของ Prins เนี่ยเราจะมี nozzle อยู่สามเบอร์นะครับ ดังนั้นใช้เปลี่ยน nozzle เอา จะแม่นยำกว่าการที่ให้ไปเจาะนะ แล้วก็ในในระยะการใช้งานเนี่ยถือว่าทนมากๆครับ เพราะมันถูกผ่านการใช้งานในประเทศไทย มีแบรนด์ของ OMVL อยู่แล้วนานมากนะครับ พอบริษัท Westport ควบรวมได้ ถ้ามันมาใส่เข้าไปใน อี ซี ยู ของ Prins หรือเอาไปใส่ในราง OMVL ที่เป็นรุ่นท็อปของยี่ห้อ OMVL นะครับ OMVL อาจจะใช้ราง Vortex ได้ แต่ว่า Vortex ก็คือบริษัทเดียวกัน ของกับของ Westport เหมือนกัน ดังนั้นพอเวลาเขาควบรวมกันได้เนี่ย มันทำให้อิสระในการเลือกอุปกรณ์เนี่ยมันสูงขึ้นและทำให้ราคาต้นทุนมันถูกลง ตัวนี้จะถูกอยู่ใน Prins หลายๆรุ่นเหมือนกันครับ แต่จะไม่สามารถอยู่ในชุด Prins ที่เป็นชุด top top ได้นะครับ อันนี้ก็คือราง Westport เราเรียกว่ารางสีฟ้าละกัน ตอนนี้ Prins ก็มีสีดำเพิ่มมาด้วย ก็คือเปลี่ยนสีแหละ แต่ก็ใช้ชื่อว่าเป็น Westport เหมือนกันอีกทีหนึ่งครับ สามารถใส่ในชุด Prins ได้เกือบหลายๆรุ่นเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นรางประเภทเกรดที่ดีกว่าที่มันเป็นแบบสปริงในตระกูล Vortex นะ แต่ว่าตัวนี้จะเกรดสูงกว่านะครับ แล้วก็ เทียบเท่าหรือดีกว่า Hana เลยด้วยซ้ำ เพราะว่า มันเป็นระบบลูกสูบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานได้ ค่อนข้างคงทนมากๆ แล้วก็สำคัญคือไม่มีหัวให้หมุนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหัวให้หมุนเนี่ยสปริงมันจะเกิดการล้าได้ ตัวนี้เป็นเกรดที่สูงกว่า Hana อยู่นิดหน่อย แต่ยังเกรดไม่สูงเท่ากับราง Prins และราง Keihin นะครับ ตัวนี้ยังถือว่าเป็น step ที่สาม ถ้า Vortex อยู่ที่หนึ่งนะครับ Hana อยู่ที่สอง ตัวนี้จะเป็นเกรดตัวที่สามนะครับ ก่อนจะขยับไปราง Prins เป็นตัวที่สี่ แล้วก็ไปที่ Keihin นะอันนั้นคือ top สุดของโลกแล้ว อันนี้คือราง Westport สีฟ้าครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อ Tomasetto Nordic สังเกตว่ามันจะเป็นรางตรงท่อน้ำเนี่ยจะเป็นสีดำ และตัวหม้อ Tomasetto เนี่ยเป็นหม้อที่เป็นมาตรฐานในระดับที่ใช้กันมาเป็น สิบ สิบ ปีและต้องจำไว้อย่างนี้นะครับ อุปกรณ์แก๊สเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ายี่ห้อนี้ดี รุ่นนี้ดีแล้วมันจะดีตลอดไปบางครั้งบางช่วงเวลาต่อให้มันเป็นอุปกรณ์รุ่นเดียวกันมันอาจจะมีในล็อตการผลิตบางตัวที่มันเกิดปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยเราหงทองเนี่ยเราทำรถค่อนข้างเยอะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะเจอปัญหาค่อนข้างเร็วดังนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้ามั่นใจที่ตัวหงทองในการเลือกนะครับเพราะว่าปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะไม่เกิดย้อนหลังคนที่จะต้องแก้จะเป็นเราอุปกรณ์มันอยู่ที่ระบบว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตัวเนี้ยหม้อนอร์ดิกเนี่ยมันถือว่าเป็นหม้อที่เป็นลูกใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยถือว่าใช้ดีก่อนหน้านั้นมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลาวิดีโอหลายๆตัวบางทีพี่ดูเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยรุ่นนั้นมันอาจจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับการผลิตมันเริ่มมีการก๊อปปี้กันเยอะมากเพราะฉะนั้นการจะซื้อของพวกนี้ต้องซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับหลายคนซื้อหม้อไปแล้วไปเปลี่ยนดังนั้นร้านจะไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนั้นผมแนะนำว่าให้ร้านเป็นคนประกอบซะนะครับเขาจะได้รับผิดชอบเรื่องนั้นได้ตัวนอร์ดิกเนี่ยมันเป็นหม้อที่รองรับในสเปค Data Sheet คือสองร้อยห้าสิบแรงม้า แต่แรงม้าที่เห็นเนี่ย นะครับมันจะมีคู่มือเขาทางเข้าเนี่ยหม้อที่แรงม้าสูงๆเนี่ยจะเป็นแปดมิล นะครับดังนั้นการเดินแป๊บทองแดงจำเป็นต้องเป็นแปดมิลด้วยถึงจะได้แรงม้าที่สูงตามนั้นไม่ใช่ว่าเราใส่หม้อแรงม้าสูงแต่แป๊บทองแดงเราเล็กนะครับคือถ้าสเปคที่สองร้อยห้าสิบมันอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแต่หัวใจคือเวลาใส่ไปแล้วแล้วเหยียบ kick down แรงดันมันนิ่งไหมถ้ามันนิ่งเนี่ยถือว่าใช้ได้ตามสเปคเขาเลยเนี่ยจะให้เป็นสองร้อยห้าสิบแรงม้าต้องใส่ multivalve ที่เป็นรูแปดมิลด้วยเขาเรียกว่า multivalve extra แต่ในบ้านเราเนี่ยผู้นำเข้าไม่ได้นำเข้า multivalve ที่เป็น extra เข้ามาเลยมันก็เลยอาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้สิ่งที่เขียนเอาไว้ในสเปคใน Data Sheet คือสองร้อยห้าสิบ ใช้งานจริงยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เราเลือกมาใช้ในระบบที่ร้านเพราะเราเห็นว่ามันค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับ ในล็อตบางล็อตนะครับในบางล็อตไหนที่ไม่ไม่ไม่นิ่งเราจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นตรงนั้นอยากให้ลูกค้ามั่นใจในสิ่งที่เราเลือกให้ตัวหม้อ Tomasetto เนี่ยก็จะเป็นการผลิตที่เป็นของอิตาลีถือว่าเป็นหม้อราคาที่ไม่สูงนะครับแล้วก็ได้คุณภาพที่ค่อนข้างดีจุดอ่อนมันจะมีอยู่นิดหน่อยก็คือมันมีปะเก็นคือเกือบทุกยี่ห้อครับมันก็จะมีโอกาสรั่วแต่ก็อาจจะใช้งานกันไประดับที่เยอะมากๆนะครับแสนสองแสนโลก็อาจจะมีการรั่วซึมตรงนี้ได้บ้างนะครับในตัวเปลี่ยนก็จะมีกองแก๊สอยู่ด้านบนนะครับกองแก๊สก็จะมีเป็นกองกระดาษเป็นเขาเรียกว่ากองกองหยาบส่วนกองละเอียดก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่นี่กองหยาบจะเป็นตัวที่ติดกับหม้อแล้วก็พวกโซลินอยด์เนี่ยฮะคือปัญหาไม่ค่อยมีจะเป็นหม้อที่เป็น ตัวล่างสุดที่หงทองจะใช้นะครับมันจะมีตัวอื่นอีกที่ราคาถูกกว่านี้เราตัดปัญหาไม่ใช้เราใช้หม้อ Tomasetto ก็จะมีสองรุ่นสีฟ้าเป็น เอ็กซ์ พี สีดำเป็นนอร์ดิกตัวนี้ถ้าเป็นรถที่อย่างในวีโก้เนี่ยจะหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าตัวนี้จะเอาอยู่นะครับแต่การเอาอยู่ต้องอยู่ที่ซอฟต์แวร์ของ อี ซี ยู ที่ติดตั้งด้วยนะครับว่ามันมีการคำนวณชดเชยอัตราหัวฉีดหรือเปล่าแรงดันหม้อเวลาเหยียบ kick down แรงดันจะตกลงเยอะหรือเปล่านะครับ การทำ flow rate ให้มันสมบูรณ์ การทำ flow ให้มันใหญ่ การทำแป๊บทองแดงให้มันเหมาะสม แล้วก็การจูนชดเชยหัวฉีดในขณะที่แรงดันตก อันนั้นจะอยู่ที่ความเก่งของในแต่ละ อี ซี ยู อีกครั้งหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นหม้อมาตรฐานที่ดีที่ที่ที่เราเลือกใช้มาเป็น สิบ ปี แต่ต้องดูล็อตการผลิตแต่ละล็อตด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ใช้เลือกเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะถูกใช้ในตัวของ OMVL แล้วก็ในอุปกรณ์ที่เป็นยี่ห้อที่เป็นพวกตระกูลอิตาลีพวก เอ อี บี ก็เป็นยี่ห้อที่ใช้กันงานกันมานานแล้วนะครับ ก็เป็นสวิตช์ที่จะบอกปริมาณแก๊ส แล้วก็พอเหลือเม็ดสุดท้ายก็จะไปขึ้นสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีให้กดเลือกน้ำมันและกดเลือกแก๊ส ไอตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐานไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ก็ใช้งานได้ค่อนข้างทน สุดท้ายแล้วการที่สวิตช์จะตรงไม่ตรงไม่ได้อยู่ที่ตัวสวิตช์นะครับ อยู่ที่หนึ่งความละเอียดของซอฟต์แวร์ในการอ่าน ค่านาฬิกาที่มาจากหลังถัง สองเลยก็คือมาจากนาฬิกาหลังถังนะครับ ซึ่งหงทองเนี่ยส่วนมากเราจะเปลี่ยนนาฬิกาเป็นเกรดค่อนข้างดี นี่คือปัญหาแล้วก็ไอตัวที่สามนาฬิกาจะตรงไม่ตรงอยู่ที่การเลือกใช้วาล์วที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็การตั้งค่าที่เหมาะสมด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้กดปิดกดเปิดไว้เลือกแก๊สแล้วก็เอาไว้ดู ก็ไม่ได้มีผลอะไรก็เป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างดี เป็นพื้นฐานแบบปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ก็เป็นพื้นฐานที่ได้มาตรฐานดีครับ จะถูกใช้ใน OMVL แล้วก็ในตัวปริ้นหลายยี่ห้ออาจจะเป็น Technomax แล้วก็อาจจะเป็นอุปกรณ์ของปริ้น Silverline หลายๆรุ่นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ บริษัท Westport ซื้อ OMVL เข้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นพอเวลาเขาใช้ part ร่วมกัน มันจะทำให้ต้นทุนต่ำลง แต่สวิตช์แก๊สของปริ้นก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเกรดค่อนข้างสูง แต่ตัวนี้ก็จะอยู่ในชุดพื้นฐาน ที่มาตรฐานอยู่ครับ เรื่องถังแคปซูลที่วางใต้ท้องรถเนี่ยนะครับในหลาย ๆ รุ่นที่ใช้ได้เนี่ยในวิธีการที่เราทำเนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็กแบบดัดโค้งนะครับเหตุผลที่ว่าพอมันดัดโค้งเนี่ยมันมาอยู่ด้านหลังรถเนี่ยฮะเวลาสายตาคนมองมันจะมองไม่เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมมันจะดูมันจะดูไม่สวย นะแล้วก็หลาย ๆ รุ่นเนี่ยพอมันเป็นเหล็กแบบโค้งเนี่ยสีดำเนี่ยที่เราพ่นสีอย่างดีเนี่ยฮะเวลามองไปมันจะกลืนสายตามันจะไม่ดูเป็นเหลี่ยมดังนั้นมันจะดูค่อนข้างสวยงาม ดังนั้นเวลาจะใส่สามสิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบแปดลิตรอะไรแล้วแต่เนี่ยเราจะทำเป็นแบบโค้งแล้วก็ในการทำแบบนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายกำหนดเรื่องป้องกันหินดีดแล้วก็จะมีระยะที่จะมองเกี่ยวกับเรื่องถังอยู่แล้วนะครับก็ในตัวที่ทำให้ผ่านกฎหมายโน้ตบางสเปคที่ต้องใช้ถังประเภทนี้กราดที่ใช้จะใช้เป็นแผ่นเหล็กที่ค่อนข้างหนาเราไม่ได้ใช้แบบบางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราใช้แบบหนาปุ๊บเนี่ยราคาค่าเหล็กตอนนี้มันค่อนข้างมีต้นทุนที่สูงขึ้นแต่ด้วยเรื่องความสำคัญของอุปกรณ์ของรถต่างๆจำเป็นต้องใช้ให้ถูกกฎหมายอันนั้นเป็นสิ่งแรกที่หงทองคำนึงเสมอครับ